ข่าวดี ขอเชิญร่วมพิธีพุทธาภิเษกสุดยอดวัตถุมงคลแห่งปี หลวงพ่อจ่อยวัดโนนไทย รุ่นไตรบารมี ในวันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดเจริญพรต ตำบลมาบกราด อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที โดยเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองโคราช หลวงพ่อจ่อยวัดโนนไทย หลวงพ่อยอดวัดตะเคอหลวงพ่อคูณวัดบัลลังก์ หลวงพ่อถนัดวัดดอนทยิง หลวงพ่อสาครวัดโนนระเวียง ได้เป็นของฝากก็ล้ำค่า เก็บไว้บูชาก็ค้ำคูณ ได้มาร่วมบุญเสริมบารมี ท่านที่สนใจสั่งจองวัตถุมงคลหลวงพ่อจ่อยวัดโนนไทย รุ่นไตรบารมีพิมพ์ต่างๆ เหรียญอุดมโชค อุดมทรัพย์ อุดมลาภ ตะกรุด และท้าวเวสสุวรรณ ติดต่อสอบถามได้ที่โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง แปด แปด สาม หก ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ ห้า ห้า สาม อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายนนี้ ร่วมพิธีพุทธาภิเษกสุดยอดวัตถุมงคลแห่งปี หลวงพ่อจ่อยวัดโนนไทย รุ่นไตรบารมี ณ วัดเจริญพรต ตำบลมาบกราด อำเภอพระทองคำ โคราชบ้านเองเองเอง